สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้เจซี่จะมาแจกสูตรง่ายๆอีกแล้วจ้า เห็ดหอมราดบน Bak Choy อันดับแรกเตรียม Bak Choy มา 3 ชิ้น หั่นครึ่งแบบนี้นะจ๊ะ ชิ้นไหนถ้าหนากว่านี้ก็หั่น 3 ชิ้นหรือ 4 ชิ้นก็ได้ นี่ประมาณนี้ ตอนนี้เจซี่ใช้เห็ดชิตาเกะจ้ะ ของแห้งนะ แช่น้ำจนมันอ่อน มันนุ่มแล้ว ค่อยเอาออกมาหั่นครึ่งแบบนี้ โอเค ตอนนี้เราก็มาลงมือทำกันเลยจ้า เตรียมน้ำร้อน พอน้ำเริ่มร้อนแล้ว เราก็ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันลงไปอีก 1 ช้อนโต๊ะจ้า เอาผักของเราลงไปต้ม วิธีนี้จะทำให้ผักของเราเขียวสวยแล้วก็มีความมันด้วยนะจ๊ะ มันจะได้ไม่จืดจนเกินไป หลังจาก 5 นาทีผ่านไปแล้วเราก็เอาขึ้นมาได้เลยจ้า นี่ผักเริ่มเขียวๆแบบนี้ก็โอเคแล้ว ใช้น้ำเย็นล้างอีกรอบนึง วิธีนี้จะทำให้ผักหยุดสุกนะคะ ผักมันจะเขียวตลอดเวลาเลย นี่ประมาณนี้ หลังจากนี้เราก็มาจัดจานเลยจ้า จัดให้สวยๆเลยแบบนี้ น้ำต้มผักอย่าเพิ่งเททิ้ง เราเอามาลวกเห็ดหอมกันก่อนเลย ลวกประมาณ 5 นาทีเหมือนกันจ้า พอหลังจาก 5 นาทีนำขึ้นมาสะเด็ดน้ำได้เลย ตอนนี้เราก็เตรียมผัดได้เลยจ้า เตรียมกระทะให้ร้อน เทน้ำมันลงไปนิดนึง น้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่เห็ดชิตาเกะของเราลงไปผัด ผัดให้หอมเลยนะคะ เติมน้ำ 300 ml ตามมาด้วยซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็ผัดให้เข้ากันเลยจ้า พอเข้ากันดีแล้วถ้าน้ำยังน้อยอยู่ก็เติมน้ำหน่อยนึง หลังจากนั้นก็ใส่น้ำแป้งข้าวโพด 3 ช้อนโต๊ะจ้ะ ใส่ทีละนิดทีละหน่อยก่อน หลังจากนั้นก็ผัดแล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้ ถ้าข้นไม่พอค่อยเติมนะคะ เดี๋ยวข้นเกินไปมันจะไม่อร่อย นี่แบบนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้ะ ราดบนตัวผักได้เลยแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว ผัดเห็ดราดบน Bak Choy แค่นี้ก็อร่อยสุดๆเลย ลองทำตามดูนะ